เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE อีกแล้วนะครับและในคลิปนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับเราจะพาไปดูเป็นไอเทมใหม่ของหงอคงนะครับคุณผู้ชมครับ ก็บอกเลยว่าเป็นของที่แบบโอ้โหผมไม่นึกเลยว่ามันจะเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูพร้อมกันเลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรใหม่กันไหมนะครับในกิจกรรมช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับโอ้โหก็มีกิจกรรมอัปเดตมาเยอะแยะมากมายเลยนะโอ้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับFFWS นั่นเองนะครับมีการแจกท่าทางด้วยนะครับอย่าลืมมาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับเพื่อ ครบเป้าตามกำหนดเพื่อรับเป็นท่าทางตัวนี้นะครับFFWS Dance นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่ามันก็ต้องได้อยู่แล้วนะถ้าทุกคนช่วยกันดูนะครับดูครบจบแจกนะครับนี่เห็นไหมก็จะแยกกันเลยนะครับถ้าแบบกี่คนกี่คนก็จะรับตามนั้นเลยนะ100,000 คนนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวนี้กี่เลือกได้เลยไหมเนี่ยอ๋อคือต้องดูครบ 75,000 คนก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ50,000 คนก็ได้รับเป็นกล่องตัว ไม่มั่นใจว่าเป็นกล่องอะไรนะเป็นกล่องเลือกตัวละครนั่นเองนะครับน่าจะเลือกตัวละครถาวรได้1ตัวนะครับ โหก็กิจกรรมมาใหม่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในเซิร์ฟ Advanced เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเหมือนแบบเป็นเมฆของหงอคงนั่นเองหรือว่าจะเป็นเหมือนในหนังในต่างๆใช่ไหมเหมือนโงกุลขี่เมฆอะไรประมาณนี้โคตรเท่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับซึ่งมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเราจะพาไปดูดีกว่านะครับแล้วก็จะพาไปดูอะไรอัปเดตใหม่ๆดีกว่าว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างอาจจะมีแบบเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรเปลี่ยนกันบ้างใน patch หน้านะครับที่จะอัปเดตเร็วๆนี้นะครับเราไปดูกันเลยแล้วกันครับไปกันเลยโอเคฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ Advanced เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างในเซิร์ฟนี้นะครับคุณผู้ชมครับถามบอกก่อนนะครับว่าเซิร์ฟ Advanced คืออะไรนะครับเซิร์ฟ Advanced ก็คือจะเป็นเซิร์ฟที่เอามาให้ทดสอบกันก่อนนะครับก่อนที่จะอัปเดต patch จริงนะครับซึ่งบางอย่างก็จะเอามาเข้าจริงๆและบางอย่างก็จะไม่เอามาเข้าแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเข้าแน่นอนนะแล้วก็จะมีการเอาเข้าทยอยเข้านะจะไม่เข้าตุ้มทีเดียวนะครับครับแต่เราจะมาดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตัวละครใหม่เนี่ยอันนี้เคยรีวิวไปแล้วไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยนี่ เป็นตัวละครที่โคตรจะโกงรู้สึกว่า GM ก็รีวิวไปแล้วนะจะเป็นตัวโดรนสังหารเองนะครับนี่แล้วก็จะมีห้องแลบใหม่นะตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับแต่ก็หลังจากนี้ก็คือจะมีห้องแต่งตัวนะครับที่จะเป็นตัวท่าทางเนี่ย จะมีตัวฟีเจอร์มาใหม่นะครับเป็นการ ใส่อุปกรณ์แปลงกายนั่นเองนะครับก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยเนาะ ทีนี้ผมจะพาไปดูเป็นตัวก้อนเมฆนั่นเองนะครับนี่จะเป็นไอเทมตัวนี้เลยนะครับนี่เรามาดูดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Sky Wing ป่ะหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นอะไร bundle นะครับหรือว่าจะเป็นชุดเหรอไม่น่าจะใช่นะจะเป็นเซตของ Sky Wing ใหม่นั่นเองนะครับผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่อ๋อมันยัง bug อยู่นะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเหมือนเมฆนั่นเองนะครับเอฟเฟกของเมฆนั่นเองจะเป็นเหมือนลมนั่นเองนะครับเป็นลมนั่นเองลม ปลิวอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นการขี่เมฆนั่นเองโหโคตรเท่นะโห ก็น่าจะเข้าใน patch หน้านะไม่มั่นใจนะเพราะว่าไอเทมมันยัง bug อยู่นะไม่รู้จะเข้าตอนไหนแต่ว่าน่าจะเห็นเป็นรูปกันแล้วคือจะเป็นก้อนเมฆตัวนี้เลยนะเป็นเหมือนก้อนเมฆของหงอคงเลยนะครับนะหรือว่าจะเป็นของโงกุลนะครับขี่เมฆอะไรประมาณนี้อุ้ยโคตรเท่อะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นท่าเปิดตัวนะครับจะเป็นท่าเปิดตัวตอนเราเข้าตี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ยังไม่สามารถรับชมได้นะมันยังบั๊กอยู่นะครับก็ต้องรอเขาลงไอเทมนะครับมันยังดูไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะครับแต่เรารู้ว่ามันกำลังจะมาก็ดีใจแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับพอจะดูออกแล้วแหละว่าเอฟเฟกต์แล้วก็ไอเทมมันคืออะไรกันแน่นะครับนี่ก็พอรู้ออกแล้วแหละเนาะว่ามันคือเมฆของหงอคงนั่นเองเลยครับ ทีนี้อีกมาดูอีกอันนึงถามว่าทำไมผมจึงเอาหมัดตัวนี้เข้ามาให้ดูนะครับนี่ก็คือจะเป็นหมัดอัศนีนั่นเองนะครับตอนนี้ก็นี่เห็นไหมคุณครับสังเกตมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมเนี่ยนี่ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าทางการเปิดตัวของหมัดนั่นเองเนี่ยตอนที่เรายืนตัวหน้าล็อบบี้เนี่ยมันก็จะไม่แบบยืนนิ่งๆแล้วก็ชกไปมาไปมาอีกต่อไปนะก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือวินหัวกว่าเดิมนะ <laughs> คือมันจะมีเอฟเฟกต์ท่าทางนี่แหละมีการกระโดดต่อยๆแล้วก็กระโดดแบบนี้นะครับครับจะมีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอะ emote เหรอเป็น emote นะครับเปลี่ยน emote ใหม่นะครับทำให้ มันไม่จำเจให้ดูแบบสมจริงยิ่งขึ้นนะครับจะมีการพัฒนายิ่งขึ้นแน่นอนครับชมครับอันนี้ก็คือจะเป็นไอเทมที่เอาให้ดูนะครับแล้วก็จะเป็นหมัดใหม่นะมันจะเปลี่ยนทุกหมัดนะไม่ใช่เฉพาะเป็นตัวหมัดสายฟ้าแต่เอามาให้ดูก็คือจะเป็นหมัดสายฟ้าก็จะมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูทางด้านของคู่หูดีกว่านะเผื่อบางคนสงสัยนะเป็นน้องฟินนั่นเองนะครับ skill ของเขาก็คือเมื่อผู้เล่นล้มนะครับเมื่อเรายิงผู้เล่นตรงข้ามล้มเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยจะได้รับ ตัวความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยในระยะตามที่กำหนดนะครับ20 เมตรเนี่ยแล้วก็เป็นระยะเวลา2วิโอไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เท่ดีเนี่ยเป็นตัวคู่หูใหม่นั่นเองนะอ่ะก็ไหนๆเราก็มาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นทางด้านของโหมดใหม่ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับคือจะเป็นโหมดวางระเบิดเป็น map ใหม่ดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นตัวชุดโจ๊กเกอร์ตัวนี้น่าจะแจกฟรีนะครับคุณผู้ชมครับก็เห็นแบบมาโชว์หลายครั้งแล้วนะครับน่าจะแจกฟรีแหละคุณผู้ชมครับแต่ก็มีกิจกรรม Rampage มาด้วยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าโหมดวางระเบิดเนี่ยมันเป็นแผนที่ใหม่นะครับตอนนี้มันเป็นแผนที่ใหม่ละเราไปดูดีกว่าว่ามันเป็นแผนที่อะไรแล้วก็คุ้นเคยกันหรือเปล่านะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นตัวโหมดใหม่แล้วก็จะเป็น map ใหม่นะเอ้ยโหมดไม่ใช่โหมดใหม่ดิก็คือจะเป็นโหมดวางระเบิดนั่นเองนะครับซึ่ง map ตัวนี้เนี่ยถูกยัดเข้ามาในกิจกรรมเป็นโหมดตัววางระเบิดนั่นเองนะครับก็คือคาดว่าน่าจะเข้าในสีด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย map ตัวนี้มันยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่เนี่ยพวกแบบ ของไอเทมต่างๆมันยังไม่สมบูรณ์เหมือนต้นไม้เนี่ยมันยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม คร่าวๆเลยผมว่ามันไม่เหมือนกับตัว map ทั่วไปเลยนะครับครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าแบบมันไม่ซ้ำจำเจเนี่ยปกติก็คือจะมีตัวบ้าน L แต่ก็จะไม่มีเนี่ยครับใน map นี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะเป็นแบบลาย paint อะไรด้วยโคตรเท่เนี่ยครับแล้วก็มีแบบตัว B ตัวอะไรเหมือนออกแบบมาเพื่อโหมดวางระเบิดแต่ไม่แน่ก็อาจจะแบบ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเข้าไปในโหมด 4v4 ด้วยก็ได้นะครับผู้ชมครับถ้าถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะครับครับเป็นโหมดใหม่ที่แบบไม่ค่อยมาเล่นมาก่อนนะครับผู้ชมครับอันนี้ก็สามารถไป test กันได้ในเซิร์ฟ advance เลยนะครับผู้ชมครับนี่กว้างใหญ่มากนะครับผู้ชมครับแต่ว่าไม่ได้กว้างแบบสามารถทำเป็นโหมดทั่วไปหรือว่าโหมดจัดอันดับใหญ่ได้นะแต่ว่าก็คือจะเป็นเฉพาะเป็นโหมดวางระเบิดเท่านั้นนะครับผู้ชมครับนี่ดูดิ เหมือนบ้านอะไรกริ่งปลูกสร้างอะไรเนี่ยก็คือจะไม่ซ้ำนะนี่แล้วก็ดูต้นไม้ยังแบบไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม เอ้ยนี่มันมี paint รองเท้าด้วยนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นประเทศอะไรหรือเปล่านะครับแบบไม่รู้ว่ามันคือสถานที่ไหน ก็อาจจะมีการเลียนแบบมาจากสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับมีการสร้างจากสถานที่จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็สวยดีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่แบบสร้างมาจากสถานที่จริงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ คุณผู้ชมครับก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนค่ายของเขาวงกตเลยนะคุณผู้ชมครับแบบลึกลับซับซ้อนดีนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่า map อะไรเอ๊ะผมยังไม่เห็นเหมือนกันนะว่ามันชื่อ map อะไรนะแต่ว่าก็ประมาณนี้เลยนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะเรียกว่าสวยใช้ได้เลยนะสำหรับ map ใหม่น่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับก็ได้แล้วคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างเนี่ยสำหรับตัว map ใหม่แล้วก็จะเป็นตัวเมฆของหงอคงเนี่ยซึ่งขอบอกได้เลยว่าเตรียมตังเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับจะเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับก็อาจจะมาใน patch หน้าหรือไม่ก็ยังไม่มาเพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมหรือไม่ก็แบบยังไม่อยากเอามาให้ดูแบบเต็มๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนี่ยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Grandkid, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I lay down and lay in. A nigga gon' be faded all the way to the end.